สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำฟักทองผัดไข่โดยไม่ใช้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็มีแค่ฟักทอง ไข่ไก่ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นฟักทองนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ แล้วก็สับกระเทียมเตรียมไว้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็เทน้ำให้ท่วมฟักทองเลยนะคะ แล้วก็ต้มรอจนน้ำเดือด แล้วก็รอจนฟักทองนิ่มตามที่เราต้องการนะคะ ระหว่างที่เรารอฟักทองสุกนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งก็ให้เราเติมน้ำลงไปได้นะคะ แล้วก็ความสุกของฟักทองนี่ก็เอาตามความชอบเลยนะคะ บางคนก็ชอบให้ยังหนึบๆหน่อย บางคนก็ชอบให้เละๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ พอน้ำแห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะคะ ตอกไข่ลงไปตอนแรกนะคะ เราก็ยังไม่ต้องคนไข่เขานะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงก่อน แล้วเราก็ค่อยแยกแยกไข่ออกมาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคนไปเลยนะคะ ไข่มันจะเละไปกับฟักทอง แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้เขาเซ็ตตัวเนี่ย เราจะได้ไข่เป็นชิ้นๆใหญ่ๆนะคะ มันจะมีความสวยแล้วก็อร่อยกว่านะคะ เวลาที่เราเคี้ยวฟักทองเวลาทานนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกถึงเนื้อไข่ แล้วเราก็ปิดไฟก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะหรี่เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ เพื่อปรุงรสค่ะ เราก็จะใส่ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนี่เราจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าผัดฟักทองเนี่ยรสชาติของเขาจะต้องออกในทางหวานแหลมโดดขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหวานก็สามารถปรับลดได้นะคะ ถ้าปิดไฟอยู่เมื่อกี้ก็เปิดไฟขึ้นมานะคะ แต่ถ้าหรี่ไฟอยู่เมื่อกี้ก็คือปรับไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ตักใส่จานได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฟักทองผัดไข่สูตรไม่ใช้น้ำมันของเรานะคะ ฟักทองจะเนื้อเหนียว นุ่ม รสชาติอร่อยกลมกล่อม ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ